สวัสดีจ้า กินตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง ของแซ่บ ผักก็เต็มถาดนะคะ มาเด้อ มาเด้อ อ่ะ อุ้ย ฝนฟ้าพี่น้องเอ้ย
ต้องขอทูบเป็นเห็นค่ะ
มา เป็นตาแซ่บอะ แซ่บด้วยอะ แซ่บนำบักกอกพี่น้อง เนาะ ใส่บักนาวซีกเดียวค่ะ อย่ามันปกเปรี้ยวนะ เอาหยัง
บ่เอา
ขยะ
บ่เอา ไม่
ไม่
ลงยามนั้นแหม
เฮ็ดไป นี่ ต่างๆ เราอยากพี่น้อง เราอยากนำเรา
เอาพี่น้องมึงข่อยอยู่ตรงโป๊ะตรงโป๊ะ
เราอยากนำเมียเรา แม่นี่บ่อยากอะ จั่งใดก็ได้ว่าตั้งแต่จะไปถึงเกิดที่เขาแค่นั้น เอาไปน้อง มาเห็นได้เลยจ้ะ บ่เคยคิดว่ามันสิแซ่บปานนี้
ตำบักหุ่งใส่หมูยอจ้าพี่น้อง ทอดปลาทูพร้อม ข้าวปุ้นขนมจีนพร้อมพี่น้อง อย่างแซ่บเลยพี่น้อง กินเข้าปากแซ่บคักพี่น้อง
ฟังว่าให้กินเบิด เสียของ ก็เลยม่วนเบิด มื้อนี้อยู่บ้านพี่น้อง เพราะว่าสิไปหาหมอ ก็เลยจะอยู่บ้าน ไปเฮ็ดงานมันเลิกเด้อพี่น้อง มันไปบ่ทันได้แท้ยามเช้า
กินเข้าปากว่าเถอะ ตักเข้าปากบ่ไหม บ่ผิด เอาอีกคนเด้อ บ่ผิด
หึ
บ่ผิด
ไปบอก
ตักเข้าปากแซ่บครับพี่น้อง ว่าสิว่าจั่งซี้
เจ้าเลย
บ่ผิด บ่ผิด ถ่ายใหม่ได้ มันยังไม่หมด มือแต่กูอยู่บนตกบัง
ฉันก็เปิดแฟลชของแกสิ มืดด้วยล่ะนู่นจะดูของฉันมันสว่างอากาศ
ตำบักหุ่งใส่หมูยอจ้ะพี่น้อง ทอดปลาทู ข้าวปุ้นขนมจีนค่ะ ตัก10 บาทแซ่บคักพี่น้อง หวานบักกอกจักหน่อย
เจ้าก็เบิ่งไว้กินดิแต่แซ่บบ่ เพิ่นบ่อยากมันบ่มี
ตำบักหุ่งใส่หมูยอจ้ะพี่น้อง ทอดปลาทู ข้าวปุ้นขนมจีนค่ะ
บ่เคยคิดว่าเจ้าของจะเป็นคนตำบักหุ่งแซ่บขนาดนี้
พี่น้อง หวานบักกอกจักหน่อย บ่ได้เป็นขีดยาวคือขีดสั้น นี่คือขีดยาวฟังก่อน
ของข่อย <coughs> ซ้ำนั่นล่ะเอาซ้ำนั่นก็พอ
คือตัวนี้ตนกูจะ
ใกล้จะแล้วล่ะแล้ว4 นาที อื้อหือพี่น้องเอ้ย
กินแล้วกันเบิดแล้ว
พี่น้องข้อยบ่เคยคิดว่ามันสิแซ่บถึงขนาดนี้ นึกว่าไส้ไก่ว่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ในร้าน3 มื้อบ่เคยได้กินข้าวพี่น้อง กินก็กินข้าวกล่องเซเว่นแหมยาย อืม เราค่าแต่เบิ่งคลิป แม่นี่กินบ่ยั้ง <laughs> นี่เบิ่งโลด เบิ่ง กฐินขึ้นทิน อื้อหือ ถ้ากินไข่จะได้ท่านี้แล้วจ้ะ เนี่ยไม่ต้อง ให้บางข่อยทากิน แซ่บเกินบ่พี่น้อง พี่น้อง อยากมากินน้ำกันเลยมันแซ่บแฮง อือหือ ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งนะพี่น้อง อันนี้คันบ่มีหมู่มากินก็บ่ค่อยกิน กินมันก็บ่แซ่บ คันมีหมู่มันแซ่บอยู่ แซ่บ บ่ปากบ่เว้า ตังๆ ให้ได้เบิ่งคลิป อ่ะ เจ็ดโจร ไปมามาไปบ่เฮา ไปมาได้ คลิปนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง เอ้ย พี่น้องกินข้าวซื่อดอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แม่นีนำเด้อครับ แม่ณี channel ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่ คลิปนี้พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง แม่นีก็อิ่มแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เลิฟๆ
มันก็บ่ได้ว่าหมูยอติ
สวัสดีจ้า
เปรี้ยวร้อนบ่หัก